ช่วงนี้มีข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับพระเยอะมากตามโซเชียล ซึ่งเป็นข่าวที่ไม่จริงหรือที่เขาแชร์มาผิดๆ เราควรจะทำอย่างไรดีคะ คุณโยม ข่าวพระที่ออกมาถ้าเป็นข่าวไม่ดีนะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ดีที่สุดคือว่า หนึ่ง ไม่แชร์ต่อ แล้วสองที่ดีที่สุดคือไม่ดูด้วย มันแปลกที่ว่ามีคนเขากล่าวว่าข่าวร้ายลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ คือถ้าเป็นข่าวที่ไม่ดีแล้วก็ สื่อจะเอาไปลง แล้วคนก็ไปชอบเปิดอ่าน ก็เท่ากับไปรับเรื่องไม่ดีเข้ามาขยายเรื่องไม่ดีออกไป แต่ข่าวที่ท่านทำความดีเนี่ย เออกลับไม่ค่อยสนใจเอามาลงกัน หรือว่าลงแล้วคนก็ดูมั่งไม่ดูมั่ง เพราะธรรมชาติกิเลสในใจคนจะสอนให้ไปทางที่ลบ หากเราไปรับเรื่องไม่ดีเข้ามา โดยที่ไม่รู้ความจริง แล้วเผลอๆไปแชร์ต่อโดยที่มันไม่เป็นความจริง เราก็แบกบาปไปมหาศาลเลย ไม่เอา ไม่ดู ไม่แชร์ ถ้าจะมีคือว่าเอาเรื่องที่พระท่านทำความดี ซึ่งมีอยู่มากมาย สามแสนรูปทั่วประเทศเนี่ย ส่งต่อแล้วแชร์กันไปเยอะๆ อย่างนี้ดีที่สุด เจริญพร